นิ้วเพลงธรรมถูกถ้อยคำเข้าถึงจิตใจ ฟังรายการวิทยุ ส่งถึงใครไปผู้ไกล ดาว สารธรรม น้ำนำของพระศาสดา บอกผู้คน ทั่วลา หันมาเข้าวัดฟังธรรม เสียงนี้เป็นคลื่นธรรมะจากใจ ส่งถึงบ้านใกล้ บ้านไกล ฟังได้สุขใจล้ำ ยัง คืนวิหารทองคำเป็นคลื่นสารธรรม เน้นย้ำธรรมะเตือน ใจ เสียงลือธรรมบอกหลักธรรมให้คลายความเหงา ฟังเสียงธรรมะเบาเบา
ท่านกำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคม คลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรม ระบบ FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ รายการต่อไปเป็นรายการศึกษาธรรมนำสุข ดำเนินรายการโดยพันเอกธนัทเดชะ
ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ท่านผู้ฟังกำลังรับฟังรายการศึกษาธรรมนำสุข มีเสนอแก่ท่านผู้ฟังทุกวันเสาร์ ตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา ดำเนินรายการโดยกระผมมเอกธนัทเดชะ มีอาจารย์สุรบาเดชะเป็นผู้ร่วมรายการ วันนี้เราได้นำพระไตรปิฎกฉบับอรรถกถา เล่มที่ 34 อังคุตตรนิกายมาศึกษากัน ซึ่งการศึกษาได้ดำเนินติดต่อกันมา สำหรับเรื่องพระสูตรที่ ศึกษาติดต่อกันมานั้น ได้แก่ อาปานิยกสูตร 2 ทุล สูตร 3 อัปปมัย อัปปะ นี่สูตรอ่านว่าไง
อ๋อ อปมัยสูตร
4 อาเนญชายสูตร 5
อยสูตร
อายสูตร 6 อปันนกสูตร 7 กัมมันตสูตร 8 ปฐม โสจยสูตร 9 ตติยะ
ทุติยะ
โอทุติยะ โสจยสูตร 10 โมนยสูตร และอรรถกถา ก็เป็นพระสูตรที่น่า สนใจทั้งสิ้นเราก็จะมา สรุปร่วมกัน ส่วนรายละเอียดนั้นเราต้อง ได้ศึกษาบ่อยๆ ก็จะมาเริ่ม กันที่ อาเรญชยสูตร ในพระสูตรนี้กล่าวว่า บุคคล ในโลกสามจำพวก อันได้แก่ อากาสา นัญจายตนะ วิญญาณัญจายตนะ และอากินจัญญายตนะ ข้อสำคัญของสูตรนี้ก็คือ ภิกษุ ผู้ได้ รูปฌานแล้ว ท่านเบื่อในรูปว่าทุกสิ่งทุกอย่างต้องดูแลต้องรักษา เพราะฉะนั้นปรารถนาที่จะเป็น อรูป เริ่มตั้งแต่ การ สละความเห็นเรื่องรูปหมดสิ้นเบื่อในรูป ปฏิบัติตน โดยมี การบำเพ็ญ ในการกล่าวถึงว่า อากาศไม่มีที่สิ้นสุด อากาศไม่มีที่สุดแล้วก็ละ สัญญาเรื่องรูป ทั้งหมด ในที่สุดก็ เข้าสู่ อากาสานัญจายตนะ ทั้งหมดนี้เขาจะกระทำ คือสร้างเหตุ ในขณะที่มีชีวิตอยู่ พอตายไปแล้วก็รับผล พวกที่เข้าอากาสานัญจาร อยู่ในโลกปัจจุบันยังมีชีวิตอยู่ก็ชื่นชมยินดี ปักใจในเรื่อง อากาสานัญจายตนะนะ ปักใจ ตั้งมั่น แล้วก็ จนกระทั่ง สิ้นชีวิตก็จิตใจก็ตั้งมั่นอย่างนั้น ก็ไปเกิดอยู่ในเรา เทวดาที่เป็น รูปคืออาสานัญจายตนะ อยู่ที่นั่น อายุเขาก็ประมาณ 20,000 กัป นานแสนนาน ความสำคัญก็คือ บุคคล ผู้ปฏิบัติ ได้อากาสานัญจายตนะแล้วไปเกิดในเทวเทพ อากาสานันแล้ว ยังเป็นถ้ายังเป็นปุถุชนอยู่ พอหมดอายุ 20,000 กัป อาจจะไปตกนรกก็ได้ เป็นสัตว์เดรัจฉานก็ได้ เพราะอะไร เพราะยังเป็นปุถุชนอยู่ ยังไม่พ้นจากอบาย ก็ถามว่าก็ตอนก่อนนั้นนะทำไมไม่ตกนรกเสียก่อน ตอบว่าเพราะว่า บุญกุศล ของอากาสานัญจายตนะนั้น แรงกว่า ก็ไปเกิด เป็นอรูปภพก่อน พอครบ 20,000 ปีจุติจากที่นั่นก็ ลงนรกได้เป็นสัตว์เดรัจฉานได้ ส่วนบุคคลผู้เป็นอริยบุคคล ในขณะยังมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ ปฏิบัติ จนได้อรูปฌาน อันหนึ่งคืออาสานัญจายตนะ ชีวิตก็ยืนนาน 20,000 กัปเหมือนกัน พอท่านสิ้นชีวิตแล้วจบแล้ว ท่านก็เกิด ยังอยู่ในพรหมนั้น จน นิพพาน แต่ขั้นตอนนั้นพอหมดอายุจาก อาการสายตนะแล้ว ท่านก็ไปเกิด เป็นพรหม จากนั้นก็เอา ฌานนั้นเป็นบาต ดำเนินพิจารณาวิปัสสนา จนอยู่ที่นั่นนะ นิพพานที่นั่น ส่วน บุคคล ที่ยังมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ ปฏิบัติ จนได้ วิญญาณัญจา ยตนะฌาน ล่วงอากาสานัญจา เป็นวิญญาณัญจา โดยการ ภาวนา ว่า วิญญาณไม่มีที่สิ้นสุด แล้วก็รัก ยินดีในฌานนั้น จนสิ้นชีวิตในโลกนี้ ไปเกิดเป็น อารูปภพชั้นวิญญาณัญจายตนะ อายุก็ยืนยาวไปอีก เป็น 40,000 กัป ถ้ายังเป็น ปุถุชนอยู่ สิ้นชีวิตของวิญญาณัญจายตนะ แล้วก็ ท่านก็ไปอบายได้ อบายยังเปิดอยู่เป็นสัตว์เดรัจฉานได้ ส่วนบุคคลผู้เป็นอริยบุคคล อยู่ในโลกนี้ จะเป็นอโสดาบัน สกทาคามีก็ตาม หมดอายุจาก อรูปฌานที่สองแล้ว ท่านก็ อยู่ในพรหมนั้น ใช้ฌานเป็นบาต จะได้วิปัสสนาต่อ ชีวิตของท่านก็อยู่ที่นั่นนิพพานที่นั่น ส่วนอากินจัญญา ซึ่งบริกรรมว่าอะไรนิดหน่อยก็ไม่มีนั้น ท่านได้ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่เป็นมนุษย์เนี่ย ปักใจมั่นใจ อยู่ในฌานนั้น จนกระทั่งสิ้นชีวิตก็ไปเกิดเป็น อรูปภพ อากินจัญญายตนะฌานเช่นเดียวกัน แต่อายุของท่านนั้นยืนยาวกว่า ถึง 60,000 กัป อยู่ไปจนหมดอายุ 60,000 กัปแล้ว แต่เนื่องจากท่านยังเป็นปุถุชน หมดอายุแล้วก็ ตกไป เกิดเป็น เดรัจฉานได้มนุษย์เป็น สัตว์นรกได้ทั้งหมดแหละ ส่วนผู้ได้ ไปเป็นอริยสาวกแล้ว ท่านก็สิ้นอายุแล้วท่านก็ ใช้ ฌานนั้นเป็นบาต พิจารณา วิปัสสนาจน เสร็จแล้วก็นิพพานใน ภูมิของเทพนั่นเอง อันนี้สำหรับบุคคลผู้ได้ อรูปฌานสาม ส่วนผู้ได้ เป็นอนาคามี และบำเพ็ญฌาน ได้ ท่านสิ้นชีวิตไปก็ไปเกิด เป็น พรหมในชั้นสุทธวาสพรหม ก็นิพพานที่นั่น สำหรับพระสูตรอื่นนั้นก็ เป็นเรื่องที่ บุคคล ผู้ เสื่อม ในศีล เรียกว่า ศีลวิบัติ จิตตวิบัติ และทิฏฐิวิบัติ คำว่าศีลวิบัตินั่นคือ บุคคลนั้นไม่มีศีล ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ลักขโมยเขา ประพฤติผิด ในด้านพรหมจรรย์ อันนี้เรียกว่าศีลวิบัติ ส่วนจิตวิบัติก็คือ คิด คำว่าจิตนะ คิด อยากจะได้สิ่งของคนอื่นที่ไม่ใช่ของตน คิดแต่พยาบาท เบียดเบียน สองอย่างนี้เรียกว่า จิตตวิบัติ จิตคิดมีผลนะมีผล เป็นมโนกรรม ส่วนทิฏฐิวิบัตินั้น คือ บุคคลผู้มีความเห็นผิด เช่น โลกหน้ามีโลกนี้มีโลกหน้ามี โลกเที่ยงโลกไม่เที่ยง ทานไม่มีผลทำคุณงามความดีอย่างไร ก็ไม่เกิดผล บิดามารดาไม่มี ทั้งหมดเรียกว่า ทิฏฐิวิบัติ เรื่องของ วิบัติและสมบัตินี้ เป็นเรื่องของ จิตใจทั้งสิ้น ร่างกายและจิตใจจะว่าไปก็เป็นหลักทางวิชาการ คือพวกศีลวิบัตินั่นก็คือ ตัวเจตนานั่นเองเป็นศีล นิรตีสารเป็นศีล การสังวรระวังก็เป็นศีล นี่เป็นตัวเจตสิก ส่วนจิต นั่นก็คือแน่นอน จิตคืออะไร ก็คือธรรมชาติ ที่รู้อารมณ์ทั้งหมด จิตทั้งหมดก็มีอยู่ 6อันได้แก่ จิตหรือวิญญาณ จักขุ โสตะ ฆานะ ชิวหา กายะ แต่ที่เน้นก็คือตัวมโนวิญญาณ ผลก็คือบุคคลผู้ มีศีล วิบัตินั่นก็คือ ตกนรก ไปสู่อบายภูมิ เป็นผู้มี วัฏฏะยืนยาว แต่สำหรับ สัมปทา คือศีลสัมปทาจิตตปทา และ ทิฏฐิสัมปทานั้น ปฏิบัติตรงกันข้าม เป็นผู้ ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เป็นผู้ไม่ลักขโมย เป็นผู้ไม่ผิด ในด้านกามคุณ ในด้านกาม เป็นผู้มี จิต ที่ดีคือ ไม่ปรารถนาที่จะได้ของคนอื่นหรือไม่ชอบธรรม ไม่คิดพยาบาท ส่วน ทิฏฐินั้นก็เป็นสัมมาทิฏฐิ คิดแต่ทางถูกทางต้อง มีดามารดา มีคุณกันให้ทานมีผล บุคคลทำดีแล้วก็ ปฏิบัติดีแล้วมาสั่งสอนมี พวกสัมปทานี้ สิ้นชีวิตไปแล้ว ก็ไปเกิดใน สวรรค์ ไม่ต้องทนทุกข์ทรมาน ที่ด้วยเหตุผล ที่บางคน เป็น